วิตามินซีเนี่ยอย่าซื้อตุน
ให้วิตามินซียังคงออกฤทธิ์ได้ คือฉีดไปก็ไม่แพงอะสูตรเนี้ยค่ะ แทบจะเก็บวิตามินซีกลับมาใช้ได้เยอะ
ร่างกายเราดูดซึมได้เท่านี้นะ ถ้าเกิดสมมติว่ากินไป หนึ่งพัน มันก็ได้เท่านี้ อยู่บนแผงในตลาดอย่างเงี้ย คือแทบจะไม่เหลือเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเด็ดจากต้นได้แบบนั้นนะดีสุด
อืม GURUCHECK Academy by GURUCHECK รวมคอร์สเรียนสกินแคร์อาหารเสริมอยากเพิ่มความรู้ add ไลน์เลย at sign gurucheck Academy สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GURUCHECK Academy นะคะ รายการที่อัปเดตงานวิจัยอาหารเสริมสกินแคร์สำหรับเจ้าของแบรนด์และก็ผู้ที่สนใจนะคะ แจ้งข่าวอีกเช่นเคย GURUCHECK เราปล่อยคอร์สเรียนอาหารเสริมแล้วนะคะ เป็นคอร์สพื้นฐานความรู้สำหรับเจ้าของแบรนด์อาหารเสริม ใครที่ยังไม่มีประสบการณ์จะผลิตอาหารเสริมนะคะ อยากรู้วิธีการ เอ๊ะ เราจะต้องเช็คสเปควัตถุดิบยังไง เขียนฉลากยังไงให้ยังถูกกฎหมายและได้เปรียบ นวัตกรรมอาหารเสริมที่น่าสนใจหรือกลไกการทำงานของอาหารเสริมในร่างกายแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะผลิตอาหารเสริมให้ออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดเนาะ วันนี้อยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ อาร์ แอนด์ ดี อาหารเสริมสกินแคร์ค่ะ กุเรียมองแล้วก็น้องป่านค่ะ เรื่องของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องวิตามินซีหลายคนน่าจะกินอยู่แหละ มองคิดว่าวิตามินซีอาจจะเป็นวิตามินสามัญประจำบ้านของหลายคนไปแล้ว วิตามินซีช่วยเรื่องอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยเรื่องผิวก่อน ก็คือจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจน ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะ ปกป้องผิวเนี่ยจากแสงแดดไม่ให้คอลลาเจนเนี่ยเราถูกทำลาย แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการสร้างเม็ดสี แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นในทางทฤษฎี แต่พอที่เรากินเข้าไปจริงๆอ่ะด้วยความที่ร่างกายเราใช้วิตามินซีในหลายๆฟังก์ชันเนาะ มันก็ยากหน่อยที่วิตามินซีเนี่ยจะไปช่วยเรื่องของผิวกระจ่างใสได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ผิวกระจ่างใสจริงๆ ก็อาจจะต้องทานตัวอื่นๆเสริมเข้าไปด้วย เรื่องที่สองก็คือเสริมภูมิคุ้มกัน เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเกี่ยวข้องกับการทำงานแล้วก็การเจริญของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันเนาะ ลดอาการกำเริบของภูมิแพ้ แล้วก็ช่วยลดอาการแล้วก็ระยะเวลาของการเป็นหวัดได้
ถ้าไม่อยากกินอาหารเสริม กินส้มแทนได้ไหมให้วิตามินซีเหมือนกัน
ไม่เหมือน เพราะว่าส้มลูกหนึ่งเนี่ยมีน้ำตาล เก้า กรัม วันหนึ่งเนี่ยไม่ควรกินเกิน ยี่สิบสี่ กรัม แล้วยิ่งถ้าเป็นน้ำส้มแยกกากอะไรเรียบร้อยแล้ว ยิ่งไม่มีตัวช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลใหญ่เลย ยิ่งไปกว่านั้นคือส้มหนึ่งลูกเนี่ยมีวิตามินซีประมาณ ห้าสิบสาม มิลลิกรัม ค่าครึ่งชีวิตนางเนี่ยอยู่ที่ หกถึงสิบเจ็ด ชั่วโมง ค่าครึ่งชีวิตหมายถึงว่าเมื่อผ่านไปแล้ว หก ชั่วโมงเนี่ยวิตามินซีหายไปเลยครึ่งหนึ่งเหลือ ยี่สิบหก มิลลิกรัม
อืม น้อยอยู่แล้ว ยิ่งน้อยไปใหญ่
แล้วยิ่งถ้าเราไปแบบโอ้โหโดนแดดตากลมอยู่บนแผงในตลาดอย่างเงี้ยคือแทบจะไม่เหลือเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเด็ดจากต้นได้แบบนั้นอะดีสุด
อืม ซึ่งมันทำไม่ได้นะในความเป็นจริง
เออยากต้องเป็นเจ้าของสวน ที <laughs> นี้ถ้าไม่ใช่ส้ม ถ้าเป็นพี่หม่องเลือกกินผลไม้วิตามินซีสูงๆสักอย่างหนึ่งจะกินอะไร
เชอร์รี่ แต่ว่าต้องเป็นพันธุ์อะเซโรล่านะ มันมีรายงานว่าวิตามินซีสูง คือร้อยกรัมเนี่ยให้วิตามินซีประมาณ สองพัน กว่ามิลลิกรัม ถ้าคำนวณจะเห็นว่าเขาให้วิตามินซีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าสูงแล้วนะ ถ้าเทียบกับผลไม้อย่างอื่น เอาเยอะสุดเลยคือคาคาดูพลัม แต่คงหายากนะ ไม่มีใครหากินได้
แล้วเอาเซเลล่าเชอรี่หากินแถวไหน
ก็เป็น <laughs> <laughs> หายากเหมือนกัน คือเชอร์รี่สายพันธุ์ acerola อย่าไปกินลูกแดงนะ ต้องกินลูกเขียว
โอ้โฮ
ลูกเขียวถึงจะให้วิตามินซีเยอะกว่าลูกแดง เอาที่หากินง่ายราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์นะ ก็คือฝรั่ง ฝรั่งหนึ่งร้อยกรัมให้วิตามินซีประมาณร้อยกว่ามิลลิกรัม ยังถือว่าเยอะเมื่อเทียบกับผลไม้อย่างอื่น คือเยอะกว่าส้มแน่นอน แล้วค่าเฉลี่ยเนี่ยน้ำตาลก็น้อยกว่าส้มหน่อย แต่จะเห็นว่าถ้าเป็นคนที่มีความต้องการวิตามินซีสูง คนที่ขาดวิตามินซีจะกินจากผลไม้มันไม่แน่ไม่นอน ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้อยากให้ป่านช่วยอัปเดตหน่อยว่าจะเลือกกินวิตามินซีเนี่ยเลือกยังไงดี
อย่างแรกเลยก็คือโดสเนี่ยต้องเหมาะสมไม่มากไม่น้อยเกินไป
อืม
อย่างวิตามินซีเด็กแบบ หกสิบ มิลลิกรัมอะที่อมเนี่ยตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าน้ำตาลสูงมาก
อืม
หนึ่งเม็ดเนี่ยไม่ควรเกิน ห้าร้อย เพราะว่าร่างกายเราดูดซึมได้เท่านี้นะ ถ้าเกิดสมมติว่ากินไป หนึ่งพัน มันก็ได้เท่านี้ ห้าร้อย เพราะว่าในการดูดซึมเนี่ยเขาต้องอาศัย transporter ที่จะเป็นตัวพาเข้าไปซึ่งสิ่งเนี้ยบองแบบเล่าให้เห็นภาพเลยก็คือเหมือนพี่วินมอไซค์คนที่แบบลงจากออฟฟิศมาพร้อมๆกันเยอะๆมารอพี่วินแน่นอนวินหมดก็คือไม่ได้ไป
อืม อืม
แต่ว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะรอรอบต่อไปไม่ใช่เขากำจัดทิ้งเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากกินให้ได้โดสเยอะๆต่อวันก็คือแยกกันกินดีกว่าเช้าเย็นแบบนี้
ก็คือ ห้าร้อย มิลลิกรัมแยกเป็นเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งได้
อืมอย่างที่สองก็คือเทคโนโลยีที่จะช่วยเพิ่มการดูดซึม และก็จะช่วยเพิ่มความคงตัวได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือวิตามินซีเขาสลายตัวง่ายมาก แล้วถ้าเรายิ่งแบบอยากได้เกิน ห้าร้อย กินครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือเทคโนโลยีดูดซึมเนี่ยสำคัญมาก เช่นการห่อหุ้มวิตามินซีด้วยไลโปโซมแบบเนี้ยก็กำลังมาแรงในช่วงนี้ อย่างที่สามก็คือการใส่สารเสริมฤทธิ์เข้าไปในสูตรเนาะ ตัวที่เราจะเห็นได้บ่อยๆเลยก็คือไบโอฟลาโวนอยด์นะ แต่ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆเนี่ยก็มีส่วนช่วยได้เช่นเดียวกัน
อีกอันที่พี่ไม่เชียร์เลยก็คือวิตามินซีรูปแบบเยลลี่หรือ gummy คือสำหรับพี่อะตัดทิ้งเลยนะ เพราะว่าเวลาเขาฟอร์มตัวเขาใช้ความร้อนนะ วิตามินซียิ่งเสื่อมเร็วอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ควรที่จะเอามาผลิตในรูปแบบนี้ ผงชงเองก็ต้องระวัง เราจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยทำแบบผิดๆมาเยอะ เทผงชงลงในกระบอกน้ำที่เป็นแบบกระติกใหญ่ๆอะ
อา
แล้วก็เก็บไว้ทั้งวันเพื่อใช้แบบค่อยๆดื่มให้ได้วันหนึ่งเนี่ยแบบนั้นวิตามินซีก็เสื่อมได้เหมือนกัน เพราะวิตามินซีเนี่ยไม่ควรอยู่กับน้ำนาน ถ้าเป็นผงชงควรจะชงแล้วดื่มให้หมดเร็วที่สุด ก็จะได้วิตามินซีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น แล้ววิตามินซีที่เป็นแบบ sustained release มันดียังไง
ก็รูปแบบนี้ค่ะจะเป็นรูปแบบที่ค่อยๆปล่อยวิตามินซีเข้าสู่ทางเดินอาหารทีละน้อย โดยเขาจะเป็นการเคลือบสารต่างๆนะไว้ที่เม็ด แต่ละคนที่อยากกินโดสสูงแต่ไม่ชอบที่จะต้องกินบ่อยๆ วิตามินซีเนี่ยก็จะค่อยๆปล่อยออกมาทีละแบบไม่เกินห้าร้อยแบบนี้เนาะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมได้หมดไม่ต้องถูกกำจัดทิ้ง ถ้าเทียบกับพี่วินเมื่อกี้เนี่ยก็คือเหมือนให้เขาเลิกงานกันคนละเวลาค่อยๆลงมาก็จะได้ไปทุกคน เพราะฉะนั้นวิตามินซีเนี่ยอย่าซื้อตุนนะคะ อย่าไปเห็นแก่โปรโมชั่นเห็นหนึ่งแถมหนึ่งแบบเหมา เพราะว่าวิตามินซีเขาเสื่อมเร็วเรากินไม่ทันแน่นอน แล้วถ้าแบบเห็นว่าสีเปลี่ยนเนี่ยทิ้งได้เลย
วิตามินซีเนี่ยมันจะต้องกินเยอะแค่ไหนมันถึงจะเห็นผลทั้งเรื่องภูมิเรื่องผิว แล้วก็จะมีคำถามเยอะนะว่ากินเยอะแค่ไหนถึงไม่อันตราย
ถ้าเอาคนทั่วไปสุขภาพดีก่อนนะคะ ทั้งเรื่องภูมิเรื่องผิวเลย สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวันเพียงพอ แต่ถ้าคนที่เป็นหวัดแล้ว หรือว่ามีการติดเชื้ออะไรแล้วเนี่ย อันนี้เราให้ทานเลย หนึ่งพัน ถึง สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน แต่ถ้าเป็นคนที่มีภูมิแพ้ อันนี้ สองพัน มิลลิกรัม ติดต่อกัน หนึ่ง เดือนนะ ซึ่งมันจะช่วยลดระดับฮิสตามีน ซึ่งเป็นสารกระตุ้นภูมิแพ้ แล้วก็ทำให้อาการหรือว่าการกำเริบของคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยลดน้อยลง ซึ่ง สองพัน มิลลิกรัมเนี่ยเป็นเพดานแล้วค่ะ ไม่ควรกินเกินนี้ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ากินเกิน สองพัน ไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของทางเดินอาหาร ปวดมวนท้องท้องเสียได้โดยเพราะว่าตัวมันเองเป็นกรด แล้วก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดเป็นโรคนิ่วในไตได้
ของไทยหรือว่าต่างประเทศดี
จริงๆของไทยก็มีดีหลายยี่ห้อ ของต่างประเทศเนี่ยเราแอบกังวลนิดนึง เพราะว่ามันไกลนะ ขนส่งนาน
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าโอ้โหการขนส่งมันเป็นยังไง มันก็อาจจะเกิดการเสื่อมไปได้กว่าจะถึงมือเรา
เออ ก็จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะกินวิตามินซีพี่ก็ไม่แนะนำที่เป็นแบบ acerola cherry นะ เพราะว่าวิตามินซีมันน้อยอะอย่าลืมว่าถึงแม้ acerola cherry จะเป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูง ถ้าเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นเนาะ แต่ก็ให้วิตามินซีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเราเจอ acerola cherry ในท้องตลาด หนึ่งพัน มิลลิกรัม จะมีวิตามินซีอยู่จริงๆ แค่ ยี่สิบ มิลลิกรัมเองนะ ส่วนตัวคิดว่าถ้าจะซื้อวิตามินมากินแล้วเป็นวิตามินซีอ่ะคงไปเลือกเป็นฟอร์มวิตามินซีที่เป็น
อืม
ascorbic acid หรือฟอร์มอื่นไปเลยดีกว่า
หรือไม่นะก็คือตัว Acerola Cherry เนี่ยต้องโชว์จากพวก raw mat เขาเนี่ยแหละว่ามันสามารถให้วิตามินซีได้เท่าไหร่
อืม
เราถึงจะแบบมั่นใจแล้วก็กล้ากินอืมอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือพวกที่เป็นพันมิลลิกรัม
ที่จะกิน
ascorbic acid ที่ไม่มีเทคโนโลยีช่วยดูดซึมแบบนี้คือฉี่แพงนะ
อืมขับทิ้งเยอะ
อืมบ้านเราก็มีขายเยอะด้วย
อืม จริง
ยกตัวอย่างของต่างประเทศแล้วกัน ของตัวนี้ชื่อว่า Blue Bonnet นะคะ มีสูตรที่เหมือนจะดีนะ คือเขามีทั้งตัวที่เป็นเบต้าแคโรทีนแล้วก็เป็นอนุพันธ์ของวิตามิน อี ที่มันจะเป็นวิตามินที่อยู่ในระบบ Antioxidant System เขาก็จะช่วยนำวิตามินซีที่ถูกออกซิไดซ์ไปแล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ได้
อืม
แต่ว่าวิตามินซีในปริมาณที่สูงอะเนาะพันมิลลิกรัมเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ามากเกินไป
โดสที่ safe ในแง่ของการไม่ขับทิ้งอ่ะ
อืม
มันก็ควรจะเป็นประมาณห้าร้อยเนาะพันหนึ่งมันอาจจะรีไซเคิลกลับไม่ทันก็ได้ มันเยอะเกิน ป่านแนะนำยี่ห้อไหน
ของบ้านเราตัวนี้ดีของโบมิ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ไลโปโซวิตซีแล้วก็เป็นอีกรูปหนึ่งก็คือเป็นโซเดียมแอสคอเบตตัวนี้ก็จะไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร วิตามินซีรวมกันแล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งไลโปโซวิตซีเนี่ยเป็นนวัตกรรมไลโปโซมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการดูดซึมวิตามินซีแล้วก็ทำให้วิตามินซีเนี่ยมีความคงตัวมากขึ้น ความดีงามของเขาคืออนุภาคเขาเนี่ยเล็กมากระดับนาโนเลย แล้วถ้าส่องกล้องลงไปเนี่ยจะเห็นว่าอนุภาคเขาเนี่ยจะมีขนาดเท่าๆๆๆกันแล้วไม่มีแบบแตกอะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะถือว่าแบบระบบนำส่งเขาเนี่ยทำมาได้แบบดีมากๆ
เพราะปัญหาของไลโปโซมก็คือคอมมันเบรกกันเยอะเนาะคือไลโปโซมก็จริงหุ้มมาแล้วก็จริงแต่หุ้มแล้วแตกหุ้มแล้วหักอ่ะมันก็ไม่ถือว่าหุ้มนะ
อืม แล้วเขายังมีสารที่ช่วยเสริมฤทธิ์กันเลย อย่างแรกก็คือ citrus bioflavonoid ซึ่งสามารถช่วยในเรื่องของการดูดซึมวิตามินซีเนี่ยได้ถึง สามสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความคงตัววิตามินซีด้วย มี Rose Hips Extract ตัวนี้เป็นสารสกัดที่ให้วิตามินซีสูงเหมือนกัน แล้วก็ในตัวสารสกัดเองเนี่ยก็มีไบโอฟลาโวนอยด์อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งของการที่เราจะได้รับวิตามินซีที่มีความคงตัวสูงทนความร้อนแล้วก็ทนต่อการออกซิเดชันได้ดีด้วย เสริมช่วยเรื่องผิวไปอีกสองตัวก็คือสารสกัดทับทิม อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส แล้วก็สารสกัดมะเขือเทศ อันนี้ก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยทนแดดได้ดีขึ้น
อีกหนึ่งสูตรที่ถือว่าปังมากนะ สูตรแบบนี้หายาก แต่ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะ ก็คือของวิงไวเป็นวิตามินซีที่ใช้ สอง เทคโนโลยี มีนิวทริมินซีแล้วก็นาโนชีสซึ่งวิตามินซีที่รวมๆกันเนี่ยมันจะเกือบพันมิลลิกรัมทุกคน แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะเขามีเทคโนโลยีที่มาช่วยในการดูดซึม คือจะบอกว่านิวทริมินซีเนี่ยเป็น trademark ที่ดีมากเลย ทั้งช่วยเพิ่มการดูดซึมเพิ่มการคงตัว แต่ว่าสูตรเนี้ยใช้แค่ร้อยมิลลิกรัม มีวิตามินซีอีกตัวคือนาโนชีสเข้ามาช่วยนะคะแต่นาโนชีสจะเยอะหน่อย แล้วก็ตัวนาโนชีสเนี่ยเป็นอารมณ์แบบ sustain release ค่อยๆปล่อยวิตามินซีออกมาช้าๆ ให้อยู่ในร่างกายได้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ใน part ของตัววิตามินซีถือว่าทำได้ดี ดูดซึมได้ดี มีสารเสริมฤทธิ์มาอีกเพียบ ในแง่ของสารที่มารีไซเคิลวิตามินซี มีตัว เอ แอล เอ และ โค คิว เท็น ที่เป็นตัวนำวิตามินซีที่แบบถูก oxidize ไปแล้ว เสื่อมฤทธิ์ไปแล้วเนี่ยวนกลับมาใช้ใหม่นะคะทำให้วิตามินซียังคงออกฤทธิ์ได้ คือฉีดไปก็ไม่แพงอะสูตรเนี้ยค่ะ แทบจะเก็บวิตามินซีกลับมาใช้ได้เยอะ สารต้านอนุมูลอิสระดีงามก็หลายตัว มีพิเพอรีนพริกไทยดำหลายๆยี่ห้อไม่ค่อยใช้กันเนาะซึ่งแบบเป็นสารที่ดีมาก
อืม
มาเพิ่มการดูดซึมวิตามินซีเข้าสู่เซลล์ ที่เหลือเป็นสารสกัดที่ช่วยเรื่องผิวอีกเพียบเลยค่ะ พวกสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเปลือกองุ่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ได้ทั้งภูมิทั้งผิวแบบค่อนข้างครบ สองยี่ห้อที่เราว่าช่วยเรื่องผิวได้ดีเนาะ แล้วยี่ห้อที่ไปทางแบบแนวสุขภาพภูมิคุ้มกันล่ะ
เอาแบบที่นิยมกันเลยบ้านเราคือ Blackmores เขามีแบบ ห้าร้อย มิลลิกรัมด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นแบบ buffer ก็จะช่วยลดการระคายเคืองกระเพาะอาหาร แล้วตัวเนี้ยเขาก็จะค่อยๆปลดปล่อยนะคะ ก็จะทำให้วิตามินซีเนี่ยดูดซึมได้ แล้วในสูตรเนี่ยเขาก็จะมีพวกไบโอฟลาโวนอยด์ที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือรูติน ตัวนี้เนี่ยช่วยต้านการอักเสบ แล้วก็ลดการติดเชื้อพวกแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆได้
อีกอันที่บอกว่าน่าสนใจสำหรับผู้สูงอายุนะ ก็คือวิตามินซีของดรพงษ์ใช้นิวทริมินซีห้าร้อยมิลลิกรัมนะ ซึ่งอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าทั้งดูดซึมได้ดีแล้วก็เพิ่มความเสถียรของวิตามินซีเนาะ คือทำให้วิตามินซีไม่เสื่อมเร็วว่างั้นเถอะ สารที่เสริมฤทธิ์เนี่ยจะเป็นพวก Citrus aurantium ที่มามีผลปรับปรุงพวกค่าไขมันในเลือดอะให้ดีขึ้น
อืม
รวมถึงพวกน้ำมันรำข้าวนะคะ ก็มีรายงานเกี่ยวกับการลดคอเลสเตอรอล
แต่ถ้าใครเป็นหวัดบ่อยๆ เราแนะนำสูตรนี้นะคะ เป็น Ascorbyl Palmitate ของต่างประเทศก็คือเป็นของ Life Extension แต่อาจจะต้องกินเยอะนิดนึงประมาณ สี่ เม็ดต่อวัน เพราะวันนี้เนี่ยเขาเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัม แต่ว่าให้วิตามินซีจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ซึ่งการทำในรูปของ Ascorbyl Palmitate เนี่ยค่ะ มันจะให้ข้อดีเรื่องของการละลายในไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยตัววิตามินซีเนี่ยสามารถดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ดีกว่า
อืม
ก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไป
อันนี้คือดูดซึมเข้าเซลล์คล้ายๆกับพิเพอรินถูกไหม
อืม ใช
ที่เป็นพริกไทยดำต้องแยกให้ออกนะทุกคนไม่ใช่ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะ
่
อันนี้คือ advance กว่ากระแสเลือดขึ้นมาหน่อยก็คือดูดซึมเข้าเซลล์
ใช่ที่เราจะไปใช้จริงๆ เพราะว่าเซลล์เราเนี่ยเยื่อหุ้มเซลล์มันเป็นไข มันค่ะจะดูดซึมได้ก็ต้องเป็นไขมันเหมือนกัน
ยี่ห้อนี้ก็ปัง Nature Bounty มั้งถ้าอ่านถูกต้องนะ ใช้วิตามินซีที่เป็น Ester C ซึ่ง Ester C นี่คือ trademark นะ ไม่ใช่ Ascorbyl Palmitate ความน่าสนใจคือมีรายงานจากบริษัทผู้ผลิตของเขา พบว่าวิตามินซีฟอร์มเนี้ยมีการดูดซึมเข้าสู่เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยนะได้สูงกว่าวิตามินซีทั่วไป เขาก็เลยสรุปว่าอาจส่งผลให้การทำงานของเม็ดเลือดขาวนะซึ่งมีผลต่อภูมิคุ้มกันในการต้านเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียต่างๆของเราเนี่ยทำให้ทำงานได้ดีกว่า ส่วนนี้มี zinc มาด้วย ซึ่งหมองพูดหลายครั้งแล้วว่า zinc เนี่ยสามารถช่วยลดภูมิแพ้ลดหวัดได้
ของ ด็อกเตอร์ Best ตัวนี้มันจะเป็นรูปแบบ Sustained Release แล้วก็เป็น trademark ที่ชื่อว่า Pure C ใน Pure C เนี่ยมีทั้ง Ascorbic Acid แล้วก็มี Metabolite ของวิตามินซีในร่างกายเนี่ยซึ่งก็คือ Ascorbyl Palmitate เมื่อกี้แหละ แล้วก็ Citrus Bioflavonoid ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะช่วยในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น แล้วก็เพิ่มความคงตัวของวิตามินซีด้วย ซึ่ง Pure C เนี่ยเขามีงานวิจัยเปรียบเทียบนะกับวิตามินซีรูปแบบธรรมดา
อืม
แล้วก็รูปแบบ Ester C ที่เป็นอีก trademark หนึ่งเนี่ย
อืม
ว่าเขาเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีกว่า แล้วก็ยังสามารถลดการอักเสบแล้วต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าฟอร์มอื่นด้วย
ยี่ห้อสุดท้ายอันนี้ก็น่าสนใจ มีงานวิจัยยืนยันผล แล้วก็บ้านเรายังไม่เคยเห็นใครเอามาใช้เลยนะ Future Lab เขาใช้
ใช่
trademark ที่ชื่อ LipoVantage ซึ่ง trademark เนี้ยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า True Liposome ก็เป็นไลโปโซมชนิดหนึ่งแหละ ที่มาช่วยเพิ่มการดูดซึมวิตามินซีได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีตัวเลขด้วยนะ งานวิจัยกลางเนี่ยบอกว่าสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็เข้าสู่เซลล์ไม่ใช่แค่กระแสเลือดได้ด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับวิตามินซีวันนี้เนื้อหาสาระมาแบบจัดเต็มจริงๆ อย่าลืมเจ้าของแบรนด์คนไหนที่สนใจคอร์สพื้นฐานความรู้ด้านอาหารเสริมนะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนได้เดี๋ยวหมองใส่ลิงก์ไว้ในแคปชั่นให้นะคะ คลิปหน้าอยากให้เราสองคนมารีวิวมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ วันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ